ตั๊กครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้มาที่สนามมวยลุมพินี
ใช่ไม่เคยมาเลยตื่นเต้น
ยังไม่เคยมาถ่ายทำที่นี่เลยใช่ไหมครับ
หาที่นี่มาที่นี่แบบเป็นลุมพินีใหม่ด้วยไม่เคยมาครับ
ต้องถามว่าพี่ตั๊กกับมวยนี่พี่ตั๊กก็เคยรับบทนักมวยหรือเกี่ยวกับมวยมาบ้างเนาะ
เคยตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องแรกต่อยกับพี่สามารถพยัคฆ์อรุณเลย
เรื่องคนคนปีมะเนาะพระเอกด้วย
เรื่องคนปีม้า เป็นพระเอกเรื่องแรกเลยใช่แต่เป็นภาพยนตร์นะครับตอนนั้น
ครับ และเรื่องนั้นยากง่ายยังไงตอนนั้น
เรื่องนั้นอุ้ยพี่พี่มาน่ารักครับต้องบอกว่าเป็นทั้ง สุดยอดของนักมวยแล้วก็เป็นสุดยอดของความเป็นครูเป็นสุดยอดของศิลปิน
ครับ
อุ้ยพี่พี่สามารถสอนบนเวทีด้วย
แล้ววันนี้ก็ย้อนกลับมาเจอกันได้ได้เข้าบทอะไรกันแค่ไหนครับ
ก็อยู่ด้วยกันเกือบ เออก็ยาวเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่อยู่ข้างนอกก็นั่งคุยกันเรื่องสัพเพเหระเรื่องราวของเขาส่วนใหญ่จะเป็นคนมาสัมภาษณ์พี่สามารถเพราะว่า เออพี่เขาจะมีเคล็ดมีเรื่องอะไรสนุกสนุกเยอะครับ
ในเรื่องพี่รับบทเป็นใครอะไรยังไงแล้วเป็น หน้าที่ตำแหน่งอาชีพยังไงครับ
ในเรื่องเป็นนักการเมืองคนหนึ่งชื่อภูวิทย์
โอ้
ภูวิทย์นะ
นักการเมืองน้ำดีไหมฮะ
อย่าเป็นชอช้างกับเป็นวอแหวนนั้นเป็นภูวิทย์เฉยๆชอบเรียกกันผิด ครับ
ภูภูวิทย์นะฮะ
เดี๋ยวจะกลายเป็นนักการเมืองท่านหนึ่งนะครับครับ
ดีไหมครับบทดีไม่ดียังไง
บทก็เป็นนักการเมืองที่ดีครับก็คือแบบว่าเป็นนักการเมืองที่อยากจะเขาเรียกว่าส่งเสริมวงการมวย
อื
นะวงการมวยให้มีลักษณะของความเป็นมวยจริงๆสนุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ม อืม
ไม่มีเรื่องของ เอ่อ การพนันหรือว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งไม่ดีนะเป็นอบายมุขอยากให้มวยศิลปะชั้นเชิงสนุกสนานเร้าใจแบบนั้น
เรียกว่าซีรีส์วายเรื่องนี้คือนำเสนอวงการมวยในในแง่มุมที่ดีๆนะใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วอยากให้เป็นอย่างนั้นและเชื่อว่าออกมาเป็นอย่างนั้นด้วย
ครับแล้วส่วนใหญ่ต้องเข้าบทกับใครมากที่สุดครับในเรื่อง
จริงๆเข้ากันเฉลี่ยเฉลี่ยครับก็จะมีเข้ากับตัวพระเอก ตัวตัวตัวคู่เอกก็จะเป็นแบบว่าอ่าตัวในเรื่องอะนะคือจะมีเจ้าไนท์เจ้ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งสองคนนี้ก็สุดยอดมากแล้วคนอื่นๆอีกเยอะแยะเลยแต่เราบอกว่าแต่ละคนก็จะมี character ที่น่าสนใจแตกต่างกัน
ครับผมอันนี้เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่พี่เล่นไหมหรือว่า
ใช่ ในความว่าซีรีส์วายใช่เลยนี่เรื่องแรกครับ
อืมครับก็ได้พบการทำงานซีรีส์กับ น้องๆรุ่นใหม่ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่
อ๋อจริงๆก็บอกว่าทีมงานทีมนี้เป็นทีม รุ่นใหม่เนาะ รุ่นใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะฮะแต่แบบว่าอาจจะมีเบื้องหลังบางกลุ่มอย่างเช่นทีมไฟทีมอาร์ตอาจจะเป็นเอารุ่นเก่าที่เราเคยเห็นหน้ากันมาแล้วแต่ว่าทีมผู้กำกับทีมอะไรผมไม่เคยเจอเลยแล้วก็รู้สึกว่าจะไฟแรงกันทุกคนเลย
ครับ
นะครับทั้งทีมเขียนบทเองทั้งทีมอุ้ยต้องบอกว่า มีมีวิธีการมีการทำงานที่ค่อนข้างเป็นระบบระเบียบแล้วก็ไฟแรงแล้วก็น่าสนใจในแนวดีด้วย
อืมครับผมและได้เข้าบทกับรุ่นใหญ่ใครอีกบ้างไหมครับนอกจากพี่มาศแล้ว
รุ่น รุ่น รุ่นใหญ่นอกจากพี่มาก อ๋อพี่หนึ่งไง
พี่พี่หนึ่งนะครับ
อ่าพี่หนึ่งก็จะเป็นรุ่นใหญ่กับผมนิดนึงนะครับก็จะแบบว่าเราก็เห็นผลงานเขาแล้วถ้าเกิดใครเป็นรุ่นเดียวกันก็จะเห็นว่าเขาเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งจักรจักรวงศ์สมัยก่อนซึ่งเราก็จะดูเขาตั้งแต่นั้น
ใช่ครับ ครับ
ก็ได้เจอกันก็ดีครับเพราะไม่ได้เจอกันโอ้ แป๊บนึงอะนะอย่าพูดถึงเวลาเลย ครับ
ขอถามซ้ำนิดหนึ่งรุ่นใหญ่ไม่มีจิ้นกันใช่ไหมครับเรื่องนี้
ไม่บอกหรอกจะบอกทำไม
<laughs> ไม่หลุดไม่หลุด <laughs> ครับผมแต่ในเรื่องบทถ้าบท
ครับ
แอล จี บี ที คิว เลยพี่ ตัวพี่เคยรับบทมาบ้างไหมไม่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
อ่าถ้าถ้าอยากใครอยากดูก็กลับไปดู Moment in June
อ๋อจำได้แหละ
นักอนารักษ์เล่นกับชาคริต
อืมเพราะส่วนใหญ่พี่ก็เป็นนักแสดงคุณภาพแบบรับได้หลากหลายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ขอบคุณครับก็ประมาณนั้นคือเราเป็นนักแสดงครับเราตีความเป็นเรื่องของการตีความ นักแสดงผมว่าไม่ว่าจะบทบาทไหนมันมีค่าทั้งนั้น จะเป็นบทร้ายบทดีบทตลกบทเศร้าบทอะไรก็แล้วแต่ครับมันมีคุณค่าทำให้ซีรีส์มันเป็นวรรณกรรมนะครับ
ครับ อืม อืม
มันมาจากวรรณกรรมคนเขียนบทก็คือคนเขียนวรรณกรรม นั้นเราทำให้บทนั้นมันมีค่ายังไงในการแสดงอันนี้สำคัญกว่า
ครับ ครับอัปเดตนิดนึงครับตอนนี้พี่ตากำลังมีถ่ายทำเรื่องอะไรใดๆอยู่บ้างครับ
เอ่อนอกจากเรื่องนี้ที่เป็น Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจก็จะมีเรื่อง Iceberg ครับเอ่อ ขมจนขำ Iceberg ขมจนขำของคุณภัทรวดีมีชูทน
เป็น
เป็นซีรีส์เร็วๆนี้แต่ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ครับถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงให้ไปถามครูเล็กเอง
เอ่อ ผู้เล็กทำเองเลย
ครูเล็กทำเองครับภัทรวดีมีชูทนกำกับเองเล่นเองเขียนบทด้วยครับก็ตอนนี้ก็น่าจะขอทุนจากสื่อมาด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ทำด้วยแต่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนยังไงติดตามไปถามครูเล็กเอง
กำกับเองอะไรอย่างเงี้ย เป็น อ่ะ ได้ครับถ่ายเริ่มถ่ายทำไปแล้วเนาะ
เริ่มแล้วครับ
ได้รายละเอียดเดี๋ยวคงได้ไปตามทางนั้น
ใช่ครับ
<laughs> นอกนั้นมีเรื่องอื่นไหมครับมีภาพยนตร์หรืออะไรไหมครับพี่
ภาพยนตร์ยังไม่มีครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ๋ออาจจะมีซีรีส์เรื่องต่อไปอันนั้นเป็นในฐานะผู้จัดเป็นในฐานะ line producer ของโมโนครับ
อ๋อ
อันนั้นก็จะเป็นสี่เสือแดนสยาม
อ๋อ ครับ
ครับก็จะทำก็จะมี มีสี่เสือก็จะมีผู้จัดสี่คน สี่ทีมด้วยกันซึ่งจะเป็นร่วมรวมเรื่องเดียวกันเป็นทั้งหมดยี่สิบสี่ตอนของผมจะรับผิดชอบในส่วนของ
อืม
เสือที่เป็นเคนภูมิภูมิ
ครับผม แล้ว พี่ได้เคยแสดงร่วมกันกับพี่ป๊อกบ้างไหมฮะ
เคยสิครับ ถ้าเคยดูลับแล
อ๋อเพิ่งไม่นานนี้เอง
ครับ ไม่นานครับ Workpoint ครับก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่สองที่เราแสดงด้วยกัน จริงๆเราเคยแสดงด้วยกันหนึ่งเรื่องครับสมัยไทย พี บี เอส
<laughs> เรื่อง
เด็ก ถ้าใครเคยชมย้อนกลับไปเด็กชายในเงา
อ๋อตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นเป็นแฟนกันยังครับ
เป็นแล้วครับ
อ๋อ
เป็นเรื่อง แรกและเรื่องเดียวที่เคยเล่นด้วยกันแล้วก็เป็นเรื่องลับแลนี่เรื่องที่สองครับ
อ๋อ แต่ในฐานะผู้จัดตอนนี้ก็ยังทำร่วมกันด้วยพี่พี่คือ พี่พี่ป๊อกกับพี่จัดร่วมกันไหมครับหรือว่า
เอ่อ แง่สิครับจัดด้วยกัน
ถามนิดนึงได้ไหมอาจจะไม่ insight มากว่าแล้วแล้วพี่เป็นผู้จัดร่วมกันกับความเป็นคู่รักสามีภรรยาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
พี่พี่แบ่ง แบ่งงานกันยังไงฮะแบบแบ่งก็คือตกลงฉันกับเธอต้องทำให้เท่าๆกันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ครับก็คือปกติผมก็ปรึกษาภรรยาอยู่แล้วเนาะและอย่างหนึ่งผมก็มีหุ้นส่วนอย่างทีม ในในบริษัทเดียวกันก็จะมีท่านเบิร์ดอีกคนหนึ่ง
อ๋อครับ
วัฒนาสวัสดีครับ
อืมดีเขาก็เรียกว่า
ก็จะก็ถือว่ามีมีหุ้นส่วนก็เป็นเพื่อนกันมาครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนขยับก็จะเป็นผมคนคิดก็จะเป็นเพื่อนๆบ้างอะไรบ้างใครมีไอเดียอะไรก็โถมๆกันมาแล้วก็จะมีปีเตอร์อีกคนหนึ่งที่แบบว่ามาเป็นผู้กำกับให้
อบอุ่น ครับ
ปีเตอร์นพชัย
อ๋อครับก็เพื่อนๆกันหมดเลย
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้ครับ
แต่น่าจะแต่เรื่องเรื่องจัดละครที่โมโนนี่ส่วนใหญ่พี่ บริษัทของพี่กับพี่ป๊อกนี่จะเห็น เป็นบู๊ซะหมดนะครับจะยังไม่ค่อยเป็นดราม่า
ก็เราเราชอบเอ่อบู๊แต่ว่าบู๊มันทำยากครับ บู๊ทำยากบู๊เป็นเรื่องยากแล้วสมัยนี้ก็บอกตรงๆว่านักแสดงส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ถูกฝึกมาเรื่องของแอคชั่นสักเท่าไหร่ก็พยายามแต่ว่าจริงๆเราชอบจริงๆคนส่วนใหญ่ชอบตีความว่าบู๊ต้องเป็นการต่อยต่อยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราว่าความจริงบู๊เป็นเรื่องของอารมณ์ก็ได้นะครับ
อืมสินั่นสิครับ <laughs> มันก็มีดราม่ามีอะไรในนั้น
ใช่ครับ
อืมถามนิดเดียวครับมีมี plan ว่าอาจจะจะมีเปลี่ยนแนวในการจัดในในปีต่อๆไหมฮะ
ก็
เปลี่ยนแนวเรื่อง
ถ้า ถ้าช่องเขาอนุญาตอะครับเราก็จะโอเคครับ
ครับผมครับแล้วก็ก่อนจากการขอสองคำถามสุดท้ายครับเอ่อขอให้พี่ ตั๊กช่วยอวยพรน้องๆลูกๆหลานๆ สงกรานต์ที่ถึงนะครับอวยพรหน่อยครับ
โอ้ต้องบอกว่าสงกรานต์เป็นเป็นฤกษ์ที่ดีเป็นมหาดิถีปีใหม่ของไทยคือน้องๆบางคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าปีใหม่ดียังไงสวัสดีครับพี่
ดีครับ โอ้โหพี่เจอดารา
สวัสดีแป๊บนึงครับ โอ้
ไม่เป็นไรครับพี่
พี่ป๊อกไม่มาเลย
ไม่ได้มาครับพี่ยินดี
โอ้สุดยอดเลยครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับ
หล่อจริงครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับพี่
โอเคครับไม่เป็นไรครับ
ที่ว่าไม่มีใครโอ้โหมา
ครับ
พี่มา
ครับดูแลวันนี้ครับ
ครับ
อ่าครับ
ได้ครับพี่อวยพรต่อได้เลยครับ
ครับก็ต้องบอกว่า สงกรานต์เป็นมหาดิถีนะครับเป็นวันดีของคนไทยสงกรานต์ขอให้ทุกคนชุ่มฉ่ำใจจะเดินทางไปไหนให้ปลอดภัยคิดสิ่งใดสมปรารถนา มีความสามัคคีมีความรักอันดีให้แก่กัน ต่อให้เกิดสิ่งใดก็แล้วแต่ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้เรารักกันไว้ในฐานะที่เราเป็นคนไทยรักษาวัฒนธรรมรักษาประเพณีรักษาความดี ให้อยู่ในหัวใจไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยไหนไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรไม่สำคัญครับเรารักกันก็พอแล้วคนไทย สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ไทยครับ
ครับฝากสุดท้ายฝาก กำลังจะ on แล้วครับกับ Knock Out
ครับ จะออนแล้ว Knock Out รับรองได้ว่าเข้มข้นสนุกแล้วเรื่องผมชอบนะครับเรื่องดีมากแล้วน้องๆน่ารักมากโอ้ใส่กิ๊กเลยผมว่าหลายๆคนแอบกรี๊ดอยู่แน่
ครับผมขอบคุณมากครับ
ๆ Knock Out ครับ
ขอบคุณครับ